คุณเชื่อหรือไม่หนึ่งคนสามารถในหนึ่งปีฆ่าโหดสิบเก้าคนเลือกฆ่าคนรวยและสาวนวดโดยเฉพาะวิธีการโหดร้ายจนน่าสะพรึงกลัวทำไมเขาถึงเกลียดชังคนรวยมากและทำไมถึงลงมือฆ่าผู้หญิงอย่างเจ็บปวดเรื่องราวอะไรที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังวิดีโอนี้จะพาคุณเข้าสู่คดีฆาตกรรมต่อเนื่องที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดในประวัติศาสตร์เกาหลีสวัสดีทุกคนวันนี้เราจะพูดถึงคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในกรุงโซลเกาหลีคดีที่ทำให้ทั้งประเทศตกตะลึงปี สองพันสาม ถึง สองพันสี่ เมืองโซลที่เจริญรุ่งเรืองถูกปกคลุมด้วยความกลัวจากชื่อหนึ่งเขาคือยูยองชอนฆาตกรโรคจิตอันดับหนึ่งในประวัติศาสตร์เกาหลีเขาในเวลาเพียงหนึ่งปีฆ่าคนอย่างน้อย สิบเก้า คนติดต่อกันเป้าหมายคือผู้สูงอายุที่ร่ำรวยและสาวนวดที่ยังสาวไม่เพียงแค่ฆ่าพวกเขาอย่างโหดร้ายยังชำแหละศพและถึงขั้นกินแรงจูงใจของเขาคืออะไรความเกลียดชังต่อคนรวยและผู้หญิงวิธีการโหดร้ายถึงขีดสุดความถี่ในการก่อเหตุสูงจนน่ากลัวต่อสังคมเกาหลีทั้งหมดก่อให้เกิดผลกระทบทางจิตใจอย่างใหญ่หลวงเขาได้สร้างสถิติการฆ่าคนโดยลำพังสูงสุดในเกาหลีกลายเป็นโดยสมบูรณ์ราชฆาตกรต่อเนื่องหลังถูกจับเขามีท่าทีหยิ่งยโสอ้างว่าเดิมทีวางแผนฆ่าคนมากกว่าหนึ่งร้อยคนนี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ทำไมเขาถึงกลายเป็นแบบนี้ให้เราย้อนกลับไปปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ มาคลายปมของคดีนี้กันวันที่ สิบแปด เมษายน หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ยูยองชอนเกิดที่จังหวัดโกชางจังหวัดชลาเหนือเกาหลีครอบครัวที่ยากจนข้นแค้นตอนเขาอายุหนึ่งขวบครอบครัวย้ายไปโซลตอนนั้นโซลยังเรียกว่าฮันซองเขามีพี่ชายชื่อยูยองโฮแม่ของเขาทำงานในเขตชานเมืองหางานจิปาถะเพื่อเลี้ยงปากท้องพ่อของเขาหาเลี้ยงชีพด้วยงานใช้แรงงานแทบจะประคองชีวิตได้แต่รายได้น้อยนิดครอบครัวมักขาดแคลนเงินยูยองชอนและพี่ชายตั้งแต่เด็กก็กินไม่อิ่มเติบโตท่ามกลางความหิวโหยพ่อของเขายังติดเหล้าและการพนันมักทะเลาะกับแม่บางครั้งถึงขั้นลงไม้ลงมือยูยองชอนตัวน้อยมองดูเด็กคนอื่นมีเสื้อผ้าใหม่และของเล่นใหม่แต่ตัวเองได้แต่จ้องมองใจเขเต็มไปด้วยความไม่ยอมรับรู้สึกว่าโชคชะตาไม่ยุติธรรมความรู้สึกไม่ยุติธรรมนี้ในใจเด็กน้อยของเขาฝังเมล็ดพันธุ์แห่งความเกลียดชังเพื่อให้ได้สิ่งที่ต้องการเขาตั้งแต่เด็กก็เรียนรู้กลเม็ดการขโมยเล็กขโมยน้อยทำให้เขาหลายครั้งถูกส่งตัวไปสถานพินิจครั้งหนึ่งเขาได้ขโมยเงินของเพื่อนร่วมชั้นถูกจับได้คาที่เกือบถูกโรงเรียนไล่ออกเพราะเข้าออกสถานพินิจบ่อยครั้งการเรียนของเขาย่ำแย่สุดท้ายเขาได้เข้าเรียนที่โรงเรียนมัธยมที่เต็มไปด้วยเด็กมีปัญหาโรงเรียนเต็มไปด้วยการต่อสู้และพฤติกรรมไม่ดีทำให้ยูยองชอนค่อยๆตกลงสู่เหวลึกเขาเริ่มเรียนรู้การปล้นเรียนรู้การฉ้อโกงนิสัยของเขาก็ยิ่งแปลกขึ้นมักทะเลาะกับเพื่อนร่วมชั้นจากมุมมองของความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลเขาแทบไม่มีเพื่อนคนเดียวที่ปฏิบัติต่อเขาดีคือพี่ชายของเขายูยองโฮพี่ชายเป็นที่พึ่งเดียวของเขาไม่ว่ามีเรื่องรำคาญใจอะไรเขาจะระบายให้พี่ชายฟังแต่ถึงแม้จะมีพี่ชายคอยอยู่เคียงข้างก็ไม่อาจหยุดเขาได้จากการเดินไปสู่เส้นทางอาชญากรรมในปีที่สองของมัธยมปลายเขาขโมยจากบ้านเพื่อนบ้าน สองจุดสาม แสนวอนและของมีค่าบางอย่าง ถูกส่งไปสถานพินิจอีกครั้ง หลังจบมัธยมปลาย เขาไม่สามารถสอบเข้ามหาวิทยาลัยได้ ได้แต่หางาน งานหนักทำความสะอาดท่อระบายน้ำ งานนี้ทั้งสกปรกและเหนื่อย ค่าแรงก็น้อยนิดน่าสงสาร หลังจากเขาออกไปทำงานนอกบ้านหนึ่งปี พ่อของเขาเสียชีวิตด้วยโรคลมชัก โรคนี้มีส่วนของการถ่ายทอดทางพันธุกรรม พี่ชายยูยองโฮก็ป่วยด้วยโรคนี้ ถึงแม้ว่ายูองชอนจะไม่ป่วย แต่เขาคิดอยู่เสมอว่า ไม่ช้าก็เร็วเขาจะต้องป่วย ความกลัวนี้เหมือนเงามืด ปกคลุมเขาตลอดเวลา เมษายน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ยูยองชอนวัย ยี่สิบ ปี แต่งงานกับผู้หญิงชื่อปาคมยองจิน และมีลูกชายหนึ่งคน แต่หลังแต่งงานเขาไม่ได้เปลี่ยนแปลง ยังคงเพราะการขโมยเล็กขโมยน้อย ถึงขั้นปล้นและติดคุกหลายครั้ง ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ พี่ชายยูยองโฮก็เสียชีวิตด้วยโรคลมชัก ในครอบครัวเหลือเพียงเขาเป็นผู้ชายคนเดียว การตายของพี่ชายทำให้ใจเขเต็มไปด้วย ความกลัวต่อความตาย เขาเริ่มคิดฟุ้งซ่าน รู้สึกว่าชีวิตเขาจะสั้น สภาพจิตใจยิ่งไม่มั่นคง ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า เขาถูกส่งตัวไป โรงพยาบาลจิตเวชในโซล แต่ไม่ได้ตรวจอย่างละเอียด พักรักษาตัวเพียง สาม เดือนก็ออกจากโรงพยาบาล พฤษภาคม สองพันสอง ยูองชอนถูกจำคุกอีกครั้งเพราะลักทรัพย์ในบ้าน ในเรือนจำ เขาได้เห็นเกี่ยวกับข่าวของฆาตกรต่อเนื่องเกาหลีจองดูยอง จองดูยองตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ถึง สองพัน ฆ่าผู้หญิงและเด็ก เก้า คนติดต่อกัน ทำให้ยูยองชอนเกิดความชื่นชม เขาแอบสาบานว่าจะแซงหน้าไอดอลนี้ ในขณะเดียวกัน ภรรยาของเขาปาคมยองจิน สุดท้ายก็ทนไม่ไหว ชีวิตที่เขาเห็นการติดคุกเป็นเรื่องปกติ ยื่นขอหย่า ลูกชายก็ไม่ยอมรับ พ่อแบบนี้ ยูยองชอนโกรธมาก เขาคิดว่าภรรยาดูถูกเขาที่จน ยังด่าว่าเธอเป็นผู้หญิงที่หลงใหลในความฟุ้งเฟ้อ ในใจที่บิดเบี้ยวของเขา ความเกลียดชังต่อผู้หญิง เริ่มขยายตัวอย่างรวดเร็ว เขาเริ่มมีความคิดที่จะท้าทายจองดูยอง สิบเอ็ด กันยายน สองพันสาม ยูยองชอนพ้นคุก แต่สิ่งที่รอเขาอยู่ มีเพียงความเหงาที่ไม่มีที่สิ้นสุด แม่ของเขาเสียชีวิตตอนเขาอยู่ในคุก ภรรยาและลูกชายทิ้งเขาไป ไม่มีญาติคนไหนมารับเขา เขารู้สึกว่าชีวิตสิ้นหวังโดยสิ้นเชิง เขาเริ่มทบทวนชีวิตของเขา รู้สึกว่าตั้งแต่เด็กเขาไม่ได้รับการศึกษาที่ดี ทุกวันกินมื้อนี้แต่ไม่รู้จะมีมื้อต่อไปหรือไม่ ครอบครัวเสียชีวิตต่อเนื่อง ภรรยาทิ้งเขา รากเหง้าของทุกอย่างนี้ ในมุมมองของเขา คือความยากจน เขาโยนความโชคร้ายทั้งหมดให้กับความยากจน และเพราะเหตุนี้ เขาต่อชนชั้นคนรวย เกิดความเกลียดชังที่ฝังลึก เขาตัดสินใจที่จะแก้แค้น ให้คนรวยที่อยู่สูงส่งเหล่านั้น จ่ายราคา หลังจากออกจากคุก ยูองชอนย้ายไปที่ ย่านชินซาดงเขตคังนัม โซล ที่นี่คือย่านคนรวยที่มีชื่อเสียงของเกาหลี เต็มไปด้วยคนดังและเศรษฐี ที่อยู่อาศัยสุดหรูและรถยนต์หรูเห็นได้ทั่วไป ทุกครั้งที่เขาเห็นสิ่งเหล่านี้ ใจเขาเต็มไปด้วยความเกลียดชังที่ไม่มีที่สิ้นสุด เขารู้สึกว่าชีวิตของเขา ถูกคนรวยเหล่านี้แย่งชิงไป จิตใจที่บิดเบี้ยว ทำให้ความปรารถนาที่จะแก้แค้น ยิ่งรุนแรงขึ้น ยี่สิบสี่ กันยายน สอง พันสาม เพียง สิบสาม วันหลังจากออกจากคุก ยูยองชอนเริ่มลงมือ เขาวางแผนอย่างรอบคอบ เลือกผู้สูงอายุเป็นเป้าหมาย เพราะพวกเขาลงมือได้ง่ายกว่า ตอนเช้า เก้าโมงครึ่งถึง สิบ โมง เขาแอบอ้างเป็นช่างซ่อม แอบเข้าไปในอาคารหนึ่งในเขตคังนำ บ้านเดี่ยวสองชั้น ใช้ค้อนที่เตรียมไว้ล่วงหน้า ฆ่าลีมยองฮวาอายุ เจ็ดสิบสาม ปี และภรรยาวัย หกสิบแปด ปี ลีจินยอก ทุบตีจนตาย ไม่ถึงสองสัปดาห์ต่อมาวันที่ เก้า ตุลาคม เขาแอบอ้างเป็นพนักงานขาย เข้าไปในบ้านหนึ่งในเขตจุงโร ฆ่ากงุนยองวัย แปดสิบห้า ปี และลูกสะใภ้วัย หกสิบ ปี ลีซูคยอง และหลานชายวัย สามสิบห้า ปีโกมยองจุน ทุบตีทั้งหมดจนตาย โกมยองจุนวันนั้นควรจะไปทำงาน แต่เพราะไม่สบายจึงอยู่บ้าน แต่โชคร้ายกลายเป็นเหยื่อ เพียงหนึ่งสัปดาห์ต่อมา สิบหก ตุลาคม ยูยองชอนแกล้งเป็นคนส่งจดหมาย บุกเข้าไปในย่านซัมซองดงเขตคังนำ บ้านของผู้จัดการทั่วไปของบริษัทอุตสาหกรรมทหาร ฆ่าชเวซองวัย เจ็ดสิบเอ็ด ปี และภรรยาวัย หกสิบเก้า ปีลีอี้ยุน และคนใช้ในบ้านนามสกุลลี ทุบตีทั้งหมดจนตาย เพื่อปกปิดอาชญากรรม เขาจงใจรื้อตู้เสื้อผ้าให้ยุ่งเหยิง ทิ้งรอยไว้บนตู้เซฟ แกล้งทำเป็นการปล้นบ้าน คดีสามครั้งติดต่อกัน วิธีการคล้ายคลึงกันมาก ตำรวจรีบรวมคดีเพื่อสืบสวน กำหนดขอบเขตการก่อเหตุโดยประมาณ และติดตั้งกล้องวงจรปิดเพิ่มเติม แต่ยูยองชอนเจ้าเล่ห์อย่างผิดปกติ ตำรวจไม่เคยมีความคืบหน้าที่สำคัญ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันสาม เขาผ่านท่อระบายน้ำ แอบเข้าไปในบ้านหนึ่งในย่านฮเยมยองเขตจุงโร ฆ่าคิมเยรันวัย แปดสิบเจ็ด ปี และคนใช้วัย ห้าสิบสาม ปี แบวอน และลีโซยอนวัย สามสิบห้า ปี ฆ่าทั้งหมด คดีสี่ครั้งนี้มีลักษณะสองอย่าง หนึ่งคือมุ่งเป้าไปที่คนรวย และผู้สูงอายุ สองคือการก่อเหตุอย่างระมัดระวังมาก เขาจะสำรวจสถานที่ล่วงหน้าทุกครั้ง เลือกเวลาที่ไม่มีวัยหนุ่มสาวอยู่บ้านเพื่อลงมือ ฆ่าทุกคนที่ยังมีชีวิตในที่เกิดเหตุ ยังทิ้งร่องรอยปลอมเพื่อทำให้ตำรวจสับสน เช่น รอยบนตู้เซฟ สิ่งเหล่านี้ทำให้เขาเคยรอดพ้นกฎหมาย แต่สิ่งที่แปลกคือ หลังจากนั้น ยูยองชอนหยุดฆ่าคนอย่างกระทันหัน อาจเพราะตำรวจได้ภาพจากกล้องวงจรปิด เริ่มออกหมายจับเขา หรืออาจเพราะเขาเริ่มมีความรัก ใช่ เขาได้พบกับหมอนวดชื่อโอยอนซู ยูยองชอนขาดความรักตั้งแต่เด็ก ความรักครั้งนี้ทำให้หัวใจที่โดดเดี่ยวของเขา ได้รับความอบอุ่นเล็กน้อย เขาเริ่มฝันถึงการเริ่มต้นชีวิตใหม่ เขาย้ายไปที่ย่านโนโกซานดงเขตมาพู เมื่ออารมณ์ดี เขายังวาดภาพและเขียนบทกวี ต้องยอมรับว่าถึงแม้เขาจะเรียนหนังสือไม่มาก แต่เขามีพรสวรรค์ด้านศิลปะ ในเวลาว่างเขาไปวาดภาพกับแฟนสาว ชื่นชมดอกไม้และหญ้า ชีวิตดูเหมือนจะมีความหวัง ถ้าเขาสามารถหยุดได้ตอนนั้น บางทีอาจไม่มีเหยื่อเพิ่ม แต่โชคชะตาไม่ปล่อยเขาไป มกราคม สองพันสี่ เขาเสนอแต่งงานกับโอยอนซู แต่เพราะประวัติอาชญากรรมของเขา และประวัติที่เรียกว่าโรคลมชัก ถูกแฟนสาวปฏิเสธ การถูกปฏิเสธครั้งนี้ทำให้ความหวังที่เพิ่งจุดขึ้น ดับสนิท เขารู้สึกว่าถูกปฏิเสธสองครั้งติดต่อกัน โดยผู้หญิงประเภทเดียวกัน เขาคิดว่ารักของเขา โชคชะตาของเขา ถูกผู้หญิงเหล่านี้ทำลาย ความเกลียดชังต่อผู้หญิง ลุกโชนในใจเขา เขาตัดสินใจแก้แค้น ให้ผู้หญิงเหล่านี้จ่ายราคา เดิมทีเขาต้องการตามหาอดีตภรรยาและโอยอนซู แต่เมื่อนึกถึงลูกชาย เขายกเลิกการฆ่าอดีตภรรยา ส่วนโอยอนซูและครอบครัว ย้ายออกจากโซลไปแล้ว ไม่รู้ว่าไปไหน ทำให้เขายิ่งคลั่ง ความปรารถนาที่จะแก้แค้น กลายเป็นสิ่งที่ยับยั้งไม่ได้ เขาเริ่มวางแผน แผนฆาตกรรมที่รัดกุมยิ่งขึ้น เขาใช้ทักษะการวาดภาพของเขา ปลอมบัตรตำรวจที่เหมือนจริง ยังซื้อมีดใหญ่และเลื่อยไฟฟ้า ค้อนกรรไกรและกุญแจมือปลอม หลังจากทุกอย่างพร้อม เขากำหนดเป้าหมายที่กลุ่มหมอนวด เพราะอดีตภรรยาและโอยอนซูเคยเป็นหมอนวด ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันสี่ หลังจากเงียบไป หนึ่งร้อย วัน ยูยองชอนลงมืออีกครั้ง เขาโทรไปที่โทรศัพท์ของหมอนวดจองจีรัน ขอใช้บริการถึงที่ จองจีรันบอกว่าไม่สบาย ปฏิเสธที่จะให้บริการ ยูยองชอนเสนอ ไปหาเธอที่บ้าน สุดท้ายก็โน้มน้าวเธอได้ เขาไปที่ย่านซอกมยอง บ้านของจองจีรัน หลังจากมีสัมพันธ์กัน ใช้ค้อนทุบเธอจนตาย เพื่อทำลายหลักฐาน ดี เอ็น เอ เขาเผาบ้าน คดีนี้ถูกเรียกว่าคดีฆาตกรรมและวางเพลิงย่านซอกมยอง ตำรวจครั้งหนึ่งคิดว่าเป็นการฆ่าด้วยความแค้น ตรวจสอบความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลของเหยื่อ เสียทรัพยากรไปมาก ส่วนยูองชอน ไม่เพียงแต่ไม่หยุด แต่ยิ่งตื่นเต้นมากขึ้น เพียงสองสัปดาห์ต่อมา สิบเอ็ด มีนาคม สองพันสี่ เขาโทรไปหา หมอนวดปาร์คซองมี ขอใช้บริการถึงที่ ปาร์คซองมีเพิ่งเข้าบ้านเขา ค้อนทุบจนตาย เขาลากศพไปที่ห้องน้ำ ใช้มีดใหญ่และเลื่อยไฟฟ้าชำแหละศพ เพื่อหลีกเลี่ยงเลือดไหลมากเกินไป เขาทิ้งชิ้นส่วนศพไว้วันหนึ่งคืนหนึ่ง รอจนเลือดไหลแห้ง ใส่ในถุงพลาสติกสีดำ ตอนกลางคืนนั่งแท็กซี่ ไปฝังที่เนินเขาด้านหลังวัดบงยองในชานเมือง ที่วิปริตยิ่งกว่านั้นคือ เขายังเก็บชิ้นส่วนศพบางส่วน เก็บไว้ในตู้เย็นเพื่อกิน ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันสี่ เขาได้นัดหมอนวดลีอินชิม พบกันบนถนน เขาหยิบบัตรตำรวจปลอมและกุญแจมือ แกล้งอ้างว่าเป็นการสืบสวนหญิงค้าประเวณี หลอกลีอินชิมไปที่บ้าน ทุบตีจนตายด้วยค้อนแล้วชำแหละศพ ใส่ในถุงพลาสติกเหมือนเดิม ฝังที่เนินเขาด้านหลังวัดบงยอง คนขับถามว่ามีอะไรในถุง เขาโกหกว่ามันคือเนื้อวัว และแกะที่ส่งไปร้านอาหาร เนื่องจากลักษณะพิเศษของอาชีพหมอนวด หลังหายตัวไปมีคนแจ้งความน้อยมาก เจ้าของร้านนวดก็คิดว่า พวกเธอเพียงถูกค้ามนุษย์หรือหนีไป บวกกับความระมัดระวังของยูองชอน เขายังไม่ถูกจับ เขาใช้โทรศัพท์ต่างกันทุกครั้งเมื่อโทร ตอนชำแหละศพเขาเปิดน้ำแรงๆ เพื่อกลบเสียงการชำแหละ เพื่อทำลายหลักฐาน เขาจะตัดข้อมือของเหยื่อ เผาศพ ถึงขั้นทำลายถุงพลาสติก เพื่อนบ้านต่อมาเล่าว่า เคยได้ยินเสียงร้องโหยหวนจากบ้านเขา และเสียงของหนักล้มลง แต่คิดว่าเขาดูทีวี พฤติกรรมการฆ่าของยูองชอน ยิ่งชำนาญขึ้น และยิ่งบ้าคลั่ง หก เมษายน สองพันสี่ สิบแปด เมษายน สาม พฤษภาคม สิบ พฤษภาคม ยี่สิบหก พฤษภาคม เขาใช้เทคนิคเดียวกัน ฆ่าหมอนวดห้าคนติดต่อกัน ทุกครั้งผ่านโทรศัพท์ นัดไปที่ถนน ใช้ตัวตนตำรวจปลอม หลอกไปที่บ้านเพื่อฆ่าและชำแหละศพ แล้วฝังที่เนินเขาด้านหลังวัดบงยอง ถึงพฤษภาคม สองพันสี่ เขาได้ฆ่า สิบเก้า คนแล้ว โดยสองเหยื่อสุดท้าย มาจากร้านนวดเดียวกัน ร้านนวดฮวาทยอนฮวาจุง ไม่มีใครคาดคิด เขาจะลงมือครั้งที่สาม เลือกที่ร้านนวดนี้ สิบห้า กรกฎาคม สองพั พันสี่ ยูยองชอนลงมืออีกครั้ง แต่ครั้งนี้กลายเป็นจุดจบของอาชีพอาชญากรของเขา เขาโทรไปที่โทรศัพท์ของร้านนวดฮวาทยอนฮวาจุง สามครั้งติดต่อกัน ลงมือที่ร้านนวดเดียวกัน มีความเสี่ยงสูงมาก และเจ้าของร้านนวดนี้จำหมายเลขโทรศัพท์ของเขาได้แล้ว จดจำได้อย่างลึกซึ้ง ต่อการหายตัวไปของหมอนวดสองคน ก็เต็มไปด้วยความสงสัย เธอแจ้งตำรวจอย่างเด็ดขาด บอกตำรวจว่าผู้ชายที่พาตัวหมอนวดสองคนที่หายไป โทรมาอีกครั้ง สำนักงานอัยการท้องถิ่นฮันซอง ดำเนินการอย่างรวดเร็ว จัดให้หมอนวดหญิงคนหนึ่ง ไปพบกับยูองชอน ตำรวจที่สถานที่ จับกุมเขาในทันที ที่น่าตกใจคือ หลังจากยูองชอนถูกจับ เปิดเผยตัวตนด้วยตัวเอง บอกว่าเขาเองคือ ฆาตกรต่อเนื่องที่ตำรวจตามหา ยังเยาะเย้ยตำรวจว่าไม่มีทางทำอะไรเขาได้ แต่คืนนั้นเที่ยงคืน ขณะถูกสอบสวน เขาล้มลงและกัดลิ้นตัวเอง แกล้งทำเป็นลมชัก ตำรวจตื่นตระหนกและปลดกุญแจมือ เตรียมส่งเขาไปโรงพยาบาล ในช่วงขณะนั้น ยูยองชอนฉวยโอกาสหนี ตำรวจรีบปิดล้อมโซ ออกหมายจับ แต่เขาไม่ได้หนีไปไกล สิบสอง ชั่วโมงต่อมา เช้าวันที่ สิบหก กรกฎาคม แปดโมงครึ่ง เขาอยู่ที่สถานีรถไฟฮันซอง ถูกจับอีกครั้ง สิบแปด กรกฎาคม หัวหน้าตำรวจฮันซอง จัดการแถลงข่าวฉุกเฉิน ประกาศว่าคลี่คลาย คดีฆาตกรรมต่อเนื่องอันดับหนึ่งในประวัติศาสตร์เกาหลี สถานีโทรทัศน์เกาหลี ถ่ายทอดสดยูยองชอน ชี้จุดฝังศพ เขาสวมเสื้อกันฝนสีเหลือง สวมหมวกเบสบอลสีดำ ใบหน้าถูกปิดด้วยหน้ากากสีน้ำเงิน ที่เนินเขาด้านหลังวัดบงยอง
ชี้จุดฝังศพทีละจุด ตำรวจใช้เทปสีเหลือง ล้อมรอบแต่ละจุด และปักป้ายหมายเลข เมื่อขุดลึกลงไป กลิ่นเหม็นรุนแรงโชยมา ชิ้นส่วนศพที่แตกสลาย เห็นได้ทั่วไป สุดท้ายตำรวจขุดพบ ศพผู้หญิงแปดศพ มีเพียงศพเดียวที่สมบูรณ์ ในขณะเดียวกัน ตำรวจอีกกลุ่มหนึ่ง ค้นบ้านของยุยองชอน ที่บ้านในย่านโนโกซานดง พบค้อนและมีดใหญ่ เลื่อยไฟฟ้าและกุญแจมือปลอม บัตรตำรวจปลอม และในตู้เย็น เนื้อเยื่อมนุษย์ที่ถูกปรุง ต่อหน้าหลักฐานที่แน่นหนา ยูยองชอนต้องยอมรับผิด เขาแม้กระทั่งยอมรับว่าเขาได้กินเนื้อมนุษย์ ยังสารภาพว่าในอินชอนและปูซานได้ฆ่าคนเพิ่มเติม แต่เนื่องจากขาดหลักฐาน ตำรวจยืนยันได้เพียงว่าเขาได้ฆ่า สิบเก้า คนใน หนึ่ง ปี สิบสาม ธันวาคม สองพันสี่ หลังจากการพิจารณาคดี ห้า เดือน ศาลสูงฮันซอง พิพากษาให้ยูยองชอนประหารชีวิต แต่เกาหลีตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด หลังจากการประหารครั้งสุดท้าย ได้ยกเลิกโทษประหารในทางปฏิบัติ ถึงแม้กฎหมายยังคงโทษประหาร แต่ในทางปฏิบัติไม่เคยดำเนินการ ยูยองชอนจนถึงทุกวันนี้ยังถูกคุมขังอยู่ที่เรือนจำเขตคังนำ ยังไม่ถูกประหาร คดีนี้ต่อยูยองชอนและเหยื่อ เป็นโศกนาฏกรรม จิตวิทยาการก่ออาชญากรรมของยูองชอน มีสี่ประเด็นหลัก หนึ่ง ความผิดปกติทางบุคลิกภาพต่อต้านสังคมรุนแรง ตั้งแต่เด็กขโมยของและหนีเรียน ต่อสู้และทะเลาะวิวาท ไม่เคารพกฎหมาย ติดคุกหลายครั้งแต่ไม่สำนึกผิด ขาดความเห็นอกเห็นใจ ต่อความเจ็บปวดของเหยื่อ เพิกเฉยโดยสิ้นเชิง สอง จิตใจที่ต้องการแก้แค้น เขาโยนประสบการณ์อันน่าสังเวชของเขา ให้กับความยากจน เต็มไปด้วยความเกลียดชังต่อคนรวย ถูกหมอนวดทิ้งสองครั้ง ทำให้เขาต่อกลุ่มนี้ เกิดความโกรธที่ชดเชย สามความปรารถนาที่ผิดปกติของฆาตกรต่อเนื่อง เขาเทิดทูนฆาตกรต่อเนื่องจองดูยอง ตั้งใจจะแซงหน้าเขา ถือการฆ่าเป็นเป้าหมาย สี่อาการหลงผิด เขาคิดผิดว่าเขาเป็นโรคลมชัก ความกลัวต่อความตาย ทำให้ความบิดเบี้ยวทางจิตใจของเขารุนแรงขึ้น สุดท้ายกระตุ้นพฤติกรรมการฆ่า คดีนี้ต่อมาถูกดัดแปลงเป็นภาพยนตร์ นักล่ามนุษย์ เพื่อนที่สนใจสามารถไปดูได้ ขณะคดีนี้ ฉันก็ตกใจกับพฤติกรรมวิปริตของยูองชอน บางคนคิดว่าการขาดการศึกษาจากครอบครัว เป็นรากเหง้าของโศกนาฏกรรม เด็กที่ขาดความรัก ง่ายต่อการยอมแพ้ตัวเอง ยากที่จะเข้ากับสังคม บางคนก็คิดว่าช่องว่างระหว่างคนรวยและคนจน เป็นสาเหตุหลักของอาชญากรรม เด็กจากครอบครัวยากจน ได้รับความอยุติธรรม จึงหลงทาง ยังมีคนตำหนิ ความอยุติธรรมของสังคม เป็นตัวจุดชนวน แต่คำตำหนิเหล่านี้ ตัวมันเองอาจก่อให้เกิดโศกนาฏกรรม อยู่ยองชอนเพราะความไม่พอใจต่อสังคม จึงก่ออาชญากรรมร้ายแรง เราต้องตระหนักว่า สภาพแวดล้อมที่ทุกคนอยู่นั้นแตกต่างกัน ชีวิตย่อมพบกับความล้มเหลว ไม่ว่าจะยากจนหรือร่ำรวย ถ้าเพียงรู้จักโทษฟ้าโทษคน แก้แค้นสังคม ผลลัพธ์จะเป็นเพียงโศกนาฏกรรม เอาล่ะ นี่คือทั้งหมด เรื่องราวของยูองชอน ถ้าคุณรู้สึกว่าเนื้อหานี้สะเทือนใจ โปรดกดถูกใจแสดงความเห็นและแชร์ การสนับสนุนของคุณ คือแรงจูงใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของฉัน อย่าลืมกดติดตาม เจอกันตอนหน้า